สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง
มื้อนี้ก็พบกับสองน้องปลา มื้อนี้สีมา ทำการจัดการหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง
เออ แกงหน่อไม้คือเก่าให้พี่น้องว่าให้ว่าแกงแต่หน่อไม้
หน่อไม้บ่ได้ไปหาเด้อมื้อนี้มีทำเองเป็นคนไปหา
เออ ไม่ขแมงไปหาพี่น้องแต่เฮา
เอาสิ
อันนั้นเนาะเฮาปอกออกแต่บางอย่างหั่นนี่
เอาสิพากันแกงซุ่มกันมื้อแล
เฮาปอกออกได้หลายมันพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิอันนั้นทุบๆแล้วไปต้มแกงเนาะ
แกงใหม่ซุ่มกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้นะหมู่เฮา
คิดบ่ออกแกงหน่อไม้
เออ
คิดยังบ่ออกแกงหน่อไม้
แกงแต่หน่อไม้พี่น้อง แถมมื้อนี้หันหน่อไม้เฮาบ่ได้ไปหาเนาะแม่ขแมงไปหามาให้แกง เฮาก็สิทุบแล้วก็เอาไปต้มไว้เนาะพี่น้องแกงกินแหละเนาะแกงซุ่มกัน
สาวน้อยมาพี่นะ ประเด็นของเด่นของเด่นน้อย มาซ้อมหน่อไม้พี่
เล่น เล่นกับสายป่าน ตัวนี้สีเฮ็ดอันนั้นพี่น้อง ตัวนี้สีเฮ็ดอีหยังเอ่ยติหน่อไม้ส้มบ่
ไม่สม
ของไผเนี่ยของหมอไม่หน่อย
เฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องแล้วก็แกงแน่แล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ดองนี่เนาะหลายเมนู
ตี โทรศัพท์มึงบ่
โทรศัพท์เอ้ยดอน
เออ
ต้องไปใส่เอ้ยดอน
ถ้าค่ะไปไหน
เอา
มาสิ
อีบ่สาว
จิตของคือกันเลย
แกงซุปกันหลายคนพี่น้องมีเอ้ยน้อยเอ้ยรัดน้ำเนาะ หลายคนพี่น้อง
ใหม่ เพื่อนกับสิแกงคือกัน
เนาะ
นี่เราไปหากับในแขนงอยู่ได้พี่น้องคือกัน
ทุบเอาเนาะมันจังแสบ
คือกันแล้ว
ลูกเอาทางไหน ได้แล้วว่ามาพี่
พี่น้อง
ได้แล้ว
ตัดภาพมาตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสิแกงเนาะ
อืม
หลังจากที่เฮาอันนั้นได้พี่น้องเฮาอันนั้นถูกแต่กระตุบเนาะ จนค่ำจนมื้อพี่น้องยังได้แกง
หาคบกัน ป้าลองปลาเกียมคลองใบ อันนี้มีเฮ็ดเฮ็ดยังแน่นี่
เฮ็ดนูเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเน่า
ปวกเน่า
เฮ็ดปวก
ปวกเขา
น้ำสงสัยสิน้อยโพดได้นี่เนาะต้องเอาน้ำมาเติมอีก
นี่ พอดีแหละเพื่อใส่ เฮ็ดนะ
คอยเตรียม เตรียมของไว้เอาว่าถามมาแกงน้ำกันหลายคน
เออ เออคิดรอ
จะเอามาพริกแดงบ่
เออเอาขอโบจ้าเขามีเอาผิดกัน
บ่
พริกอันนี้มันจังหอม
เออ
พริกดิบนี่
ใส่เป็นหมาเนาะ
โอ้ย
บุญซอยกันพี่น้อง
ตื่นเบิด
แม่นี่ละสอนอ่ะ
โอ้ย
เลยหน่อยเก่งคนนะเลยหน่อย
มาห้องมาห้องมาห้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี น้องป่าเด้อจ้า ไปเลยลูก
ใส่เลยกระปูใส่น้ำเนาะถามหมอเดือดจังใส่
ใส่คือบ่ใส่อีกนะพ่อฉันเนาะ ตื้มอีก
ใส่โหลดเดี๋ยวแต่
โอ้ยใส่พริกร้อยอีกว่าแม่
เพิ่นบ่เห็นฮอดพริกดิบ เอาปลา
เบิ่ง
อืม
ให้น้องป้าแกงน้องใหม่สู้กินเนาะพี่น้อง
ปรุงซอยกันเห็นเลยพี่น้องเลย
ไม่ยอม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 
โอ้ตืมทานอีก
กินขนาดนี้บ่ ใส่ได้มันกับอันอื่นนะคะ
พอแล้วพอแล้วฉัน
เดี๋ยวมันกระโพด
ก็จะไปเอาน้ำมาใส่สีเห็ด
เออเอาน้ำพ้นใส่
โดยโดย กินข้าวแรกน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
มีเพื่อนด้วยนะ อืม
ได้แกงหน่อไม้มาสุ่มกันอีกแล้วจ้า
เออเดี๋ยวเพื่อนเอฟบีใหม่ก็กำลังกินข้าว
ได้ยังกินแรง
กำลังแกง
กำลังแกง มีแล้วใส่แล้ว
ใส่อีกใส่เบิดทันแหละ ใส่เบิดโล
เดี๋ยวมันสิบตัว
บ่
เออนะ
ผักอันนั้นมันเขาเบื่อจะไม่ทันผดจ้ะ
ใส่น้ำได้ได้กับเสียบเด้อเฮ้ย
เออ น้ำได้ไรบ่ได้แสบได้จังหน่อยมันก็อาย
เอ อจะเสื้อเซฟนี่
น้ำเฮ็ดอีก
เอาอีกก่อน
พอดีนี่ยังมาหน่อยเลยนี่จะใส่ข้าวเบื่ออะไรอยู่บ่
เขาเบื่อบ่ได้ได้เขาใส่พอดี
เนี่ยเห็นบอกเขาจะใส่ข้าวเบื่ออะไรจึงใส่น้ำลาย
อ่ะ
ข้าวเบื่อบ่ลายก็ใส่ซ้ำนี่
เอาอีกสักหน่อยหนึ่ง
เอาเฮ็ดโดด
ใส่เบิดโลดน้องป้าจะเสียออกอีหยัง
เอ้ย
จะเสือกันบ่
อย่ามันอย่ามันพอแสบเนาะพี่น้อง
มันอันนั้นสืบจะไปเอาออกผู้ที่ยานะมันยังหน่อยเบิ่ง
เสียบ เมื่อมีวิศวะสองคนกับสิประมาณนี้เนาะ
บ่ได้จะมาเบิ่งไกลๆทีอ่ะ
เอาบ่ได้หรอกเออพอดีแหละพอดีสด
อันนี้ ก็ผู้ดีตา จะไปเอาออกมึงนึงบ่เทื่อมันโผดเขามันผูกอันนี้บัดเดียว
เออเออ
จะสิได้ตื้มน้ำอีกจะทิมจะบ่น้ำยานะ
บ่บ่ทีมเขากระตักไว้เนาะมันฝนก็กระตืบใหม่ก็ได้
เออ เดี๋ยวถามหมอมันโผดก่อน ถาคนเลยแล้วมันสิติดหมอเด้อ
อืม จักหน่อยมันโผดพี่น้อง
ไปพี่น้อง ใส่เดี๋ยวฟ้าหมอเนาะ
เดี๋ยวฟ้าหมอเลือกเอาโดดมีไรไซส์
ตัวนี้แหละ
เออมันเออมันบ่ตรงดอกมันบ่ตรงเอาหันเอ้ยหน่อยเอาฟ้าหมอแก้วหันมันพอดีแล้วเนาะตัวนี้หันน้อยโพด
อืม นี่แหละ เอาปุ๊
ฟ้าหมอแก้วเอาพอดีเออ
นี่บอ
มันบ่แม่นพาหมอมันสิงมได้บ่ตัวเกี่ยว
ได้
มันบ่แตกบ่
ว่าแต่ข่อยงมแล้ว
พยายามมันแตกเออ
เฮ้ยสิไปแตกจักเทื่อ
บ่เขาบ่เคยเอาอันนี้มุจะเสีย
เออขอเคยได้มื้อน่ะขอยต้มอันนั้นต้มเป็ดเด้อติ
โอเค
มาพี่น้อง
เดี๋ยวทาให้หมอนโฟดก่อน
หามันโพดเนาะจังสิใส่ปลาแดกจังสิปรุง
แกงน้ำกัน
ว้าว ฟดแล้วพี่น้องฟดไปหมด
ใส่แล้ว กำลังโพดพี่น้องหมอกำลังโพดเนาะเดี๋ยวใส่เป็นหม้อลงไป นี่เนาะเคล็ดลับความแสบของแกงหน่อไม้
อืม
กินเยอะไปแล้ว
ใส่ปลาแหลกหลายมันพดแล้ว
ใส่ปลาแดกปะเนี่ย นี่สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องปลาแดก
มาใส่ข้าวปูนั่นเด้อพี่น้อง
สองสองคนเนาะปรุงมื้อนี้
เวลา นอนพักเนาะมื้อนี้
อ่ะเวลาบ่สบายเวลา ยังท้อง
มาสิใส่กระปูน้ำเด้อพี่น้อง แกงใส่กระปู
ปวดเหี่ยวจะลืมเข้าไปข้างหน้า
เออเออเออ
แล้วสิหน่อไม้สมมันได้แม่นทำไมก็ว่าเป็น หน่อไม้สมดิบเนาะมันของดอง
แม่น
หากระดองใหม่ๆมันยังค่าเหงื่อนะคะ
เป็นแบบคือขี้สีสีหานะ
อืม
ใส่เบิดซะเค็มมาจาก เค็มก็กิน <laughs> เค็มก็กินพี่น้อง น่าจะว่าเค็มหรอกพี่
อันนั้นมันปู
อืม
เสียตัวเมมันแห้งมาก
เค็มกระโถดน้องปลาเนาะเพราะน้องปลาเป็นคนใส่ปลาแดก
อ๋อ อันนั้นเด้เนาะ กีเด้ โอ้กับปู โอ้ขี้อันนั้นไข่มัน
ใส่กระปูน้ำพี่น้องแกงหน่อไม้เขาเนาะ
อีซุปไปใส่นี่
นี่หอม
ไอ้ซุปก็จะได้ยินเสียงอยู่ผูว่ามันไปกินข้าวน้ำเขาบ่
เบิ้ง มาเบิ่งใกล้ๆพี่ คือว่าไต่แฟดเปิดแฟดมันจะง่ายเวลาถ่ายคลิป
จักแหล้ว
อ่ะมันบ่เห็นมันหยัง
เปิดใหม่บ่ เอาใหม่บ่
เวลาถ่าย เดี๋ยวปรุงไปแล้วนะพี่น้องถามันฝดก่อนเด้
บ้า พี่น้อง
อ
ร้านพูดจังจะสิเนาะ
หมอนบ่ทันฝดปานใดเดี๋ยวปลาแดกมันบ่ทันเปื่อยซ้ำแค่น้อย
ใส่อันนั้น
จะสิตอกปลาแดกใส่อีก
เอาพริกล้อใส่เบิดแล้วบ่
ใส่เบิดเลยจ้า
อันนั้นผักกะแยงล้างเรียบร้อยแล้วบ่
ละกระเทียมเรียบร้อยจ้า
แยกไปเลย
อืม
นี่ผักขะแยงเนาะพี่น้องนี่น้องปลาล้างผักขะแยงเลยก่อนหมูเนาะ
อืม
ล้างเป็นเท่าไรหนาเท่าไร ตอนก็เป็นพอล้างผักขะแยงก่อนนะเขาก็ตำยะนาง
เดี๋ยว ถ่าให้หมอมันฝดก่อน
ตำยะนางแล้วเขาก็เตรียมน้ำยะนางไว้
กินข้าวแรกพร้อมกันจ้าพี่น้อง
มากินแกงหน่อไม้คือเก้าพี่น้องซุ่มกันเนาะ
บ่ได้แกงอยู่ไหนก็แกงอยู่เรือนเนาะ
เออเมื่อเมื่อนั้นกินแกงอยู่หน้าอันนั้นเช้าปีใหม่เนาะมัน
อืม
อืม
หน้าเท้าจ่อย
แซ่บอยู่ว่ามื้อนั้น
เออแซ่บ
ใครเป็นคนแกล้งมื้อนั้นสติบ่
ดับเท่าแซ่บ เมื่อนั้นใครกันวะเออเอือเอือ
ถ้าปีใหม่
เออ
ตีบดับเท่าแซ่บแซ่บมันดับเท่า
โอ้ยาเคยอยากกินดาบเท่าแม่
อืม
บ่ทันได้กินจักเทื่อตั้งแต่มาแต่มันมี
เข้าไปเอาหยามันอยู่ไกล
อืม ใส่อันนั้นหลายๆเนาะใส่กบ ใส่อันนั้นสีกบหั้นนะค่ะอุ้ยมันนั่นแล้วก็ผักอันนั้นบักถั่ว
เออ แต่แบบนี้เนี่ยเนี่ยปลาเนาะก็แซ่บคือกัน
บักถั่ว แล้วก็อันนั้น
แต่ว่าจะพอหรือบ่เด้
เออจังซี่เบิ่งให้มันแห้งก่อน
เดี๋ยวซีซีเบิ่งจังปรุงเนาะ
เขาเบื่อคือบ่มีว่ะ
ใส่ได้บ่ใส่อีกบ่
สิมีหยังตำแหลกบ่เด้อ
มันบ่เห็นเขาเบื่อจ้ะ
อ่ะขอตำไปในน้ำยะนะนะ
เดี๋ยวถามมันโพดคักๆก่อนพี่น้องเดี๋ยวถามไปเบิ่งตอนเฮาสิซีบมันนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันโพดบ่ทันคักเลย มาพี่น้องตัดผ่ามาตอนนี้ สุกแล้วจ้าซีบเบิ่งน้องปลา
อ๋อพี่น้อง
ฝีมือน้องปลาแซ่บคือเก่า เดี๋ยวเอ๋ยสิซีบให้
แซ่บบ่แซ่บกะกินก้าวเนาะพี่น้อง
อืม เสียบแล้วเลยปะ
อืม
เบิ้งเขาสิสี
แซ่บปะเพิ่งให้น้อยซีบมันเนาะพี่น้อง
ถือเบิ้ง เบิ้งซาหน่อยสิสีเด้อพี่น้อง อู้มันจะแสบไปดิป้าน้องปลาจะเบิ้งนี่
อืมใส่ผักขะแยงมันก็หอม
ใส่ผักกระแยงแค่หน่อยพอดีเลยอืมน้องปลาเขาสีอีกก่อน
เดี๋ยวเราใส่ผักขะแยงมันก็แซ่บเด้อเด้อ
อืม
แซ่บปะ
ป้าขากะดีนี่เขาใส่ผักกระแยงแล้วเขากะสิอัดพ้าหมอไว้เนาะแล้วก็กินข้าวร่วมกัน
แซ่บแล้วเนาะ อ่ะ <laughs>
อยู่เพื่อนอยู่ยังไงนี่
กำลังกำลัง
นี่พี่น้อง
กำลังใส่ผักขะแยง
ทีเด็ดของเราก็คือ
ใส่ผักขะแยงพี่
คือสิแซ่บแห้งแล้ว
ผักกระแยงจ้า
น้อง <laughs> แซ่บแห้งจะนื้อวะ
ได้ยินแต่เสียงเหรอ โอเคพี่น้อง
กินข้าวแล้วบ่อัน
กินแล้วสบายดีพี่น้อง
เอาเบิ่งใกล้ๆ
<laughs> ใส่
เอามึงไกลๆเอามึงไกล
นี
ใส่ผักขะแยงลงไปเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
่ ใส่เดี๋ยวมันก็หอมอ่ะนี่ ป้าเป็นแต่เสียบอ่ะดิ
ๆจะแซ่
อ้าว
ใส่กระปูอีกพี่น้องนี่
บไปด้วย
นี่กระปูน้ำพี่น้องปู
กระปูย่ำนี่ก็แห้งคักแล้วใช้ราคาหมอค่ะ
ไป
ป้าพี่น้องเดี๋ยวถ่า
ไปเบิ่งตอนอันเฮากินเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาตักเบิ่งตอนเฮาตักเลยนี่
เอ้า กินข้าว เออห้าสิตักใส่ข้าวแล้วเขาก็จะจบคลิปที่ไทยเออมาพี่น้องบัดนี้
เออ
ให้น้องปลาเดี๋ยวให้น้องปลาเพิ่นตักสิถวยเนาะ สุกแล้วสุกแล้วหิวข้าวแห้งแล้วนี่
แซ่บเลยเนาะ
เสียบแล้ว
หอมไป
เขาใส่ผักกะแยงเนาะมันก็แซ่บป้าพี่น้อง
อ้าพี่น้อง
เขาสิใส่เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดยังก็คือ
เฮ็ดกระตุนบ่เฮ็ดหูหนู
เฮ้ เฮ็ดหูหนูเฮ็ดการ์ตูน
เฮ็ดกระตุน
<laughs> ใส่เฮ็ดหูหนูแล้วก็อันนั้นเนาะพี่น้อง
บางคนก็เกิดที่กระตุนโอ้มันคนละแบบกันเนาะมันมีทั้งกระตุนและกระหูหนู
กระปู อืม อันหนาวน้ำ
ป้า
ป้ากินข้าวแดงน้ำกันอุ้ย
ถ้วยบักใหญ่พี่น้องปุ๊ จนแขนข่อยสั่นเด้อ
เอาละ
เออ
ตักสองถ้วยเนาะพี่น้องที่สิพอกันกิน
ตักสองถ้วย ถ้วยบักใหญ่บักเต็ม
แสบคือเก่าน้องป้าก็เฮ็ดกินแสบคือกันเด้อนี่ ครั้งแรกได้เกิดกินฝีมือจ้ะนี่
ครั้งแรกเนาะ
แม่น
ข่อยหันเป็นคนที่แกงหน่อไม้บ่ค่อยแซ่บข่อยบ่ค่อยแกงใช่ปะ
แซ่บเอ้ยซีบให้นะแซ่บ
ส่วนหลายเป็นเฮ็ดแต่พวกแบบขัวผัดหั้นนะ
โอ้
บ่ค่อยเฮ็ดเป็นพวก
โอเคแล้วซ้ำนี่
แกงปานใด
แซ่บแซ่บ
ผ่านอยู่เนาะ
ทาน
เอาผัวได้อยู่เนาะ
ได้โอ้ย ซ้ำนี่ข้อแต่ว่าหัวใครเป็นเขาก็เอานะ สมือนี่เนาะพี่น้องน่พี่น้อง
แซ่บเลยพี่น้องี ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ป้าเทนาปกน้องป้า
จะแซ่บบ่
โอเค
ไปพี่น้องไปเอาใช้ผักกระโตกก่อน
ป้า
อืม ปรุงปกติแล้วป้าเป็นพวกใหม่หมอเลยเนาะ
พูดแล้วปรุงใส่ผลเออ
ใส่เตาแก๊ส
เนี่ยผืนอีเนี้ยบอกเป็นตะบิด เนี่ยผืนเออมันจะขวมึงนั่นนี่
ก่อนก็ตายค่ะกันเนาะโอ้พี่น้อง ป้าสองสวยบักใหญ่ เก่งหน่อไม้นี่เขามาใส่บักอือแล้วเหรอ
เออใส่บะอื้อกระเสบ
ไปพี่น้องไปกินแบบนี้
นี่พี่น้อง เออบัดแล้วเฮาจังเมียนเออผักขะแยงเอามาใส่ผักขาวเนี่ยโอ้ผักอันนั้นผักแวน
พักแบง
ดื่มมาผักขะแยง
เออมีอันนี้ได้นี่พี่น้อง มีพักแบ่งนี่ดิ
นี่อีเมลเราเก็บมาเนาะ
เดี๋ยวละอีกก่อนนะหนึ่ง
แล้วไปอันนั้น ไปหาหน่อไม้มื้อแรกนี่เพิ่นเก็บมา
เออไม่ทำไมเก็บมาพี่น้อง เก็บไว้จักแต่น้ำเกลือเต็มถึงนะฮะ
เขากลับหรือบ่จัก
โอ้ยฟ้าน้องปลาเห็ดอันนี้เจ๊
ปะ
บายอันนี้เลย ยาดมยานี่
ได้แล้วนี่
หลังนี่ก็
พักบ่ได้เนาะมีแต่พักแบ่ง
ป้าเอากระปุกอะไรแท้
เจอกระปูอันนี้เด็กพี่น้องกระปูเขาเนาะ นี่พี่น้อง
อืมเห็นเหรอ
ปลาใส่ตำสมกินเนาะ
มันซุปเห็ดอันนั้นกิน
เฮ็ดจะได้พัดบ่
ทานแซ่บแซ่บใส่มะเขือ
ขัวนะ เออ พัดแบบพัดใส่แบบพัดพุงกะดีเนาะมันมีอันนั้นนะเออใส่ไข่
ใส่ไข่นะ เผ็ดเผ็ด
ถ้าเป็นปูอันนั้นแห้งแซ่บ อันนั้นตีบปูฮีอันเออปูฮีนจังซี่
ปูหิน เอออันไหนไอ้ชุบแล้วพัดปูหินตะกี้ค่ะแซ่บแซ่บแล้วพัด นัวกินกับเขา
อืม
น่าจะของมีแหงกูโต๊ะมัน
มันแห้งอีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิกภาพบักไงมั้ย
ทิบถือทิบเขาเนี่ย
พี่น้อง ป้าตุ๊ก ภาพบักไงมั้ย
ว้าวแล้วเหรอ
ไอ้ซุปอันนี้ถามแดดบ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
นะ
บ่เดี๋ยวไปถูก
ฝีมือน้องปลานะครับ
ไม่ใช่
อยู่ท้องผุนน่ะ
มามาเด้อพอแถวบางมันค่ะ
มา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 
เนี่ยมาเด้อพี่น้องกินน้ำกัน
มามามา
หลายๆคนเนาะ
อืม
มา
มา
เข้มนะไอ้ซุป
ไม่รู้เหรอ
เฮ้ยเลยอ่ะ
เข้มน้อยหนึ่ง
นิดน้อยหนึ่งเอา
น้องปลา
เข้มเกลือ
กินลงปะ
มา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 พี่น้องมา
เข้มน้อยหนึ่งแซ่บมันได้พี่น้อง
มันลายอยู่บ่ล่ะผิดจ้ะ
เจ๊ลูฟี่
ย่าเนี่ยก็กินนะน่ะ สิบกับพี่น้องมันจะเข้มบ่
ใช่ไหมแหละ
ย่าเนี่ยกิน
ใช่แหละอันนั้นเดี๋ยวมัน
บ่เข้มบ่เข้ม
พี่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 ลูฟี่มา
แซ่บพี่น้องมันบ่เข้มค่ะ
ทายเลยก็ไรน้องป้า
อืมแซ่บไปรีพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ใช่
บ่ขออยากให้เพิ่นเอาฟ้า
เข้มน้อยหนึ่ง
เอาตู้มา
แซ่บแซ่บ
ตัวนี้จะไปหน้ามือ
โอ๊ยหวังใครก็มา
แซ่บแซ่บ
บอก อ่ะเราไปหาหน่อไม้
เป็นตาแสบอีดี
รอให้เราไป
ไป จะไปใส่
ที่แม่ไปผู้เดียว
ใส่อย่าลัดมาสิ
กินได้หลายคนกินแซ่บเองเนาะ
มาที่เออได้
ป้าผักแบน
อ้าวลูกพี่
พักแวนกะมี
เจ๊
โอ้ย
ลูฟี่ต้องมา
น้ำเกลือ ดูพี่ แล้วที่ไหนจ่อยบ่กินบ่
ดีไหม
เป็นคนดี
เดี๋ยววะ เฮ้ยใครดี
กินกับปูปะ
ใช่สั่นอย่าลัด
เอาสองติ๊บนะคะ
ไม่มีใครกิน
กับปูเน่า
เบิ้งเบิ้ง
หนากระปูใหม่
เออ ไปเจออัน
อ๋อ หรือว่าอันนั้นหรือว่าเอากับปูอัน
เป็นตะแสบเลยแกงหน่อไม้
ได้แหละ
อืม
เดี๋ยว
กินยามใดก็บ่เบื่อ
แล้วเราไปใส่
อืม
เข้มบ่
ครับ
แสบ
มันอยากนัว นัว
เ
เลิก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 
เลิกน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวกินพุดเวอร์
เลิกนวดเลิกมามันบ่ได้เข้ม
เอากินก่อน
อิ่มเลย
เลยก่อน
ของแสบแกงหน่อไม้
เอา
เสียปั่นเด้อทำไม
กินยามใดบ่มีเบื่อเนาะ มีผักแว่นนี่ของเข้ากันแกงหน่อไม้
ไม่ทำเองได้ค่ะ แช่น้ำเกลือ
เลิกแหวนมาเลย
ไม่ทำเก็บหน่อย
เก็บมีให้เลย
แช่น้ำเกลือแล้ว
อย่างเราเก็บมีให้ครับ
เอาเก็บมาเป็นเอาให้กู
จานห่อแล้ว
บอ บอห้อง
พ่อเราบอก
มาได้พี่น้อง
ปลามากินเมื่อวาน
กินโลดสิถ่ายให้
หลักเป็นเงิน
เดี๋ยวบ้าน อันน่ะโอนเงินเอาเงินให้นะ
เบิดหนึ่งเบิดเก็บเนาะ
หาหาพันกับร้อยห้าสิบบาท
เรียนไทยกินน้ำเรียน
กินต้มแดงมาใหม่บ่
ต้มใหม่เสื้อ กินกับก้นโต๊ะ
กินเพชรแบบอีกเหรอ
ไปเดี๋ยวสิกลับ
กินมันนะ แต่ป้าเนี่ยมาเลยป้า
จะปากเลยหมดเลย จะได้เหลือก็ไม่เหลือ
เราแบ่งเมื่อกินเนาะ บ้า
น่าจะกินเลยแหละ
อ้าว สปายกินเพชรกินเพชรไอ้เสือ
กินกันนะพี่น้อง
ตาสดหนักมันสิเก็บเนาะกินจะมาใหม่มันสิบ่เก็บ
น้อย
ไม่ได้บ่กิน
อันนี้เราจะบอกให้คอยเอาเข้ามาบอกเขาละ
ตายอยู่ได้นี่เห็นได้ไหนจ้ะ
บอกเอาเข้ามา
ไม่ได้ทำไปปวด
แล้วก็เพิ่น
เอาเนาะ
อืม กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้
ทำไมยังเห็นนะ
อืม
กินข้าว
ลองกินมาสุก
เอา เอามีกินมาถึงหิว
อันนั้นดึงไขมันออกมาใส่ ไปกินจะ
แซ่บเนาะป้าสบายกินเขา
บ่กินจักเดือนหนึ่งนี่สิ
เก่งเลย
จากสามสี่หามือจ่อยไปจังเนาะ
ขนาดเขาบ่กินมื้อนึงเขายังรู้สึกว่าเบิดแห้งนะมันมีแห้งอย่าง
แซ่บเนาะ
เอาไว้ย่างเนาะ เขาอยากจ่อยอยู่
กำลังกินหอยเนาะ
จะเป็นยัง จ่อยอ่ะ
ทำเลย
จะว่าสิปิ้งหอยก่อน
ไปนั่งห้องสักครั้งเลยอยู่
ไม่เอียง
สิปิ้งหอยเกาหลีกิน
อันนั้นรสมันจะสีอันนั้น
ปลา
ให้กินให้ให้เข้มพี่น้อง
ต้มก่อนแล้วก็มาจีบ
อืม
เออกระตุกแต่ว่า
กินให้เลิกพี่น้อง
มาปี
ให้กินให้เข้มพี่น้องเออ
ผู้ใดที่เคยจะเรียนรู้
แห้ง
แซ่บอยู่
แซ่บเด้ เก่งเว้ย เอาบ่เห็น จะบ่มากบอก
ที่น้องปลาเนี่ยแล้วจะไปกินกันมาซื้อปลา ไม่เคยเห็นแกงกันเลยอ่ะ
ปกติเขาก็คอยแกงนะคนแกงมันเคยแสบกันหน่อยนะ ปกติแบบเป็นเป็นเป็นขวบหัว
บ่มาเฮ็ด
อืม
แกงกันหน่อย
แซ่บเนาะ
เอามาทำแบบนี้
อืม
นี่แหละ อ่ะขึ้นยิ้มหน่อยแท้ กำลังสีค่ะ
อร่อยหายที่สายเนาะ
เออ อย่างตื่นว่าจะบาด
ช่วงเหมือนกินแกงทำไมด้วย
อืม
มันมียังเห็ดเป็นแกงหน่อไม้นะพี่น้อง
คือถ้าแกงอีกมันบ่แซ่บ
ไม่ใช่แบบอื่นแกงใหม่
มือจะเข้มหรือเอาจาง
อืม
ป้าตัวสับใหม่เนาะ
ๆถ้ามือมันมือจางหัวมือพอดีโดดมือ พอดีเป็นน้ำใหม่
กินไปเลย
น่าจะเป็นหน่อไม้แล้ว
ถ้าก็ว่าค่อยกินหรอกพี่น้องไอ้ที่กินกินหาย
เพิ่มตัวมันเหลือไปอยู่
ต้มด้วยนี่พี่น้องนอกจากแกงก็มีต้มมีหน่อไม้ กินแต่หน่อไม้
ต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้
จักต้มจักแกงจักหน่อไม้สมหน่อไม้ดองเนาะ
ตอนเช้าต้มหน่อไม้ก็ป่น เล่นแกงหน่อไม้
มาแล้วนี่กินหน่อไม้ไปหนึ่งอาทิตย์
เออ
ออกจาก
หาหน่อไม้
ออกจากแกงหน่อไม้กับตำมะคุ่งแบบนี้พี่น้อง
เออ